ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทราบก่อนว่า must กับ must not รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วเขียนอย่างไร Okay, look at this. Repeat after me. M U S T M U S T must. N O T N O T not. Must must not. Must must not. เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้ว M U S T N apostrophe T อ่านอย่างไรคะคุณครูเอ อ่านแบบนี้ค่ะ Mustn't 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 ก็มันคือรูปย่อของ must not เวลาที่เราจะใช้แบบย่อนะคะ ก็เป็น mustn't ถ้าเราเปิด dictionary หาความหมายของคำศัพท์นะคะ เราก็จะพบว่า must แปลว่าต้อง not แปลว่าไม่ เมื่อเรานำ must กับ not มาบวกกัน มันจึงกลายเป็นต้องไม่ แต่เวลานำไปใช้อย่าแปลผิดนะคะว่า must not แปลว่าไม่ต้อง คนละเรื่องกันเลยนะคะ โอเค let's sing together ไปร้องเพลงกันดีกว่าค่ะ Must นั้นแปลว่าต้อง must นั้นแปลว่าต้อง แต่ถ้า must not นั้นคือต้องไม่ One more time. Must นั้นแปลว่าต้องอ่ะ must นั้นแปลว่าต้อง แต่ถ้า must not นั้นคือต้องไม่ We can use must to talk about rules or express of obligation from the speakers. สำหรับการใช้ must นะคะ เราจะใช้สำหรับการบ่งบอกถึงสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำ หรือสิ่งนั้นมีความสำคัญที่จะต้องทำในมุมของผู้พูดนะคะ แต่เมื่อใดก็ตามนะคะที่เราเห็นคำว่า not เราจะรู้เลยว่ามันคือการปฏิเสธ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเอา must กับ not มาบวกกัน มันจึงกลายเป็น must not ซึ่งแปลว่าต้องไม่ทำ We can use must not or mustn't for the negative. เป็นอย่างไรบ้างคะ รู้ทั้งความหมายและการใช้แล้ว เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ For example, you look pale. You must see the doctor. You look pale. You must see the doctor. คุณดูซีดเซียวจังเลย คุณต้องไปหาหมอนะ หรือพูดในสำหรับคนพูดก็คือ ถ้าคุณไม่ไปหาหมอนะ คุณไม่รอดแน่ๆเลย You must eat more vegetable and do more exercises. You must eat more vegetables and do more exercises. คุณต้องรับประทานผัก และออกกำลังกายให้มากๆนะ โดยนัยยะของผู้พูดก็คือ ถ้าคุณไม่ยอมออกกำลังกายหรือรับประทานผักผลไม้ให้มากๆเนี่ย ร่างกายคุณอาจจะแย่ได้นะคะ I must finish my homework first and then I will watch TV. ฉันต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อน แล้วจึงไปดูทีวี นัยยะของผู้พูดก็คือ ฉันคิดว่าฉันจะต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนนะ ถ้าไปดูทีวีอาจจะเพลิดเพลินแล้วการบ้านไม่เสร็จได้ นอกจากนี้นะคะเรายังใช้ must กับ must not ในรูปแบบเป็นทางการนะคะ โดยเป็นการบังคับใช้ให้บุคคลใดๆก็ตามที่พึงกระทำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างเช่นกฎเกณฑ์กฎกติกาในห้องเรียน classroom rules หรือป้ายประกาศเตือนต่างๆตามสถานที่ เช่น transportation signs. For example, if you see the sign in the library, the sign in the library, it means that you must keep quiet in the library. นั่นก็หมายความว่าถ้านักเรียนเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ ในห้องสมุด แสดงว่านักเรียนต้องเงียบเมื่ออยู่ในห้องสมุด หรือถ้าเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ แสดงว่า you mustn't smoke in the public places. ห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะค่ะ จากตัวอย่างที่คุณครูยกมาให้นักเรียนดูนะคะ เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของประโยคที่เราจะใช้ must กับ must not ง่ายๆค่ะ โดยเริ่มต้นจาก subject subject คืออะไรคะ subject คือประธานนะคะ ต่อด้วย must หรือ must not นะคะ และตามด้วย verb ก็คือคำกริยา แต่ต้องเป็น verb ช่องที่1นะคะ เป็นกริยาช่องที่1นะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ M U S T must M U S T must. Listen and repeat. Must Huh? Must. Very good. N-O-T. Not. N-O-T. Not. Your turn. Not. Good job. Not. Must not. Must not. เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เราจะจบกันด้วยการร้องเพลงเพื่อทบทวนความหมายของ must กับ must not. We will sing together to review the meaning of must and must not. Are you ready? Let's go. Must นั้นแปลว่าต้อง Must นั้นแปลว่าต้อง แต่ถ้า must not นั้นคือต้องไม่
ค่ะหลังจาก ที่นักเรียนได้ศึกษาจากคลิปวิดีโอที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้เราก็รู้ความหมายของคำว่า must แล้วก็ mustn't กันแล้วนะคะคำว่า must นะคะก็จะหมายถึง แปลว่าต้องนะคะ ก็จะใช้ในประโยคที่เราจะต้องทำต้องปฏิบัติจำเป็นต้องทำนะคะ ส่วน mustn't นะคะหรือ must not นะคะก็จะเป็นความหมายว่า ต้องไม่ทำต้องไม่ปฏิบัตินะคะ หลังจากการเรียนชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูมีการบ้านให้นักเรียนหาความหมาย 10 ประโยคนะคะ ประโยคนะคะ 10 ประโยคที่คุณครูให้มานะคะ ให้นักเรียนหาความหมายโดยการเปิดพจนานุกรมนะคะ จะเป็นพจนานุกรมฉบับที่นักเรียนมีเป็นเล่มที่บ้านก็ได้ หรือนักเรียนจะใช้พจนานุกรมออนไลน์นะคะ ในอุปกรณ์ของนักเรียนนะคะสามารถ search หาความหมายไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ใดๆก็ได้ หรือแอปพลิเคชันที่เป็นพจนานุกรม Dictionary นะคะ ได้หมดเลยนะคะ สำหรับตัวอย่าง 10 ประโยคที่คุณครูให้นักเรียน หาความหมายนะคะ ก็จะเป็นการใช้ must แล้วก็ mustn't นั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกฎระเบียบภายในโรงเรียนนะคะ เดี๋ยววันพุธนี้นะคะ เราจะมา เรียนเนื้อหาที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ school rules นะคะ หรือว่ากฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนออนไลน์กันนะคะ ในส่วนของการทำแบบฝึกหัดส่งครูในวันนี้นะคะ นักเรียนก็อาจจะทำแคปหน้าจอนะคะ อุปกรณ์นักเรียนเนี่ยแคปหน้าจอแล้วก็ เขียนคำตอบลงไปนะคะ หรือนักเรียนจะสะดวกนะคะ เขียนใส่กระดาษก็ได้นะคะทำข้างนอกจอข้างนอกอุปกรณ์เลยนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วแปลความหมายเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็ถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ ส่งเข้ามาในกลุ่มไลน์ภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตั้งอัลบั้มแยกห้องไว้ให้เหมือนเช่นเคยที่พวกเราเคยทำกันมาตลอดเมื่อเทอมที่แล้วนะคะสำหรับ การเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ เขียนงานส่งคุณครู อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ด้วยนะคะ